อัพอัพอัพ นับนับแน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 บมันแนบแม่
พี่พงษ์ ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลินเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนที่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก
ไอ้ก็พูด
ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว แกไม่รู้เหรอว่าผู้หญิงเขามีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ
เจ๊ทำคลิปประวัติกันหมด ของพี่มี่ 9070 รอเลยอยู่ที่บ้าน
นี่แกไอ้นก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
หยุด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 ลงก่อนฟังอารมณ์ก่อนอารมณ์ก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
เขาอยากไปเชื่อมันได้
ไอเนี่ย
ทำอะไรอยู่
เลิกแด่ได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก็ยกโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวไปชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
แล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงสดกับปิดกระปอยกับเกสโนวาตะกแตนชลดา
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
ครับ
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวเจ้าชั่วอย่างแกออกไป ออกไป ออกไปสิไป
เออไปก็ได้ อะไร สบาย บายบาย ฉันจะทำหรือยัง จบเขาติดตามชมละคร
รื่องฮักหลายมาที่เป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ค่ะ อเปตะจิต
โลกาที่ปอที่เราชายเยผู้ใครทั้งโลกพระเจ้าบิดาแห่งที่นี่นะจ๊ะถูกปิด
นะ การสัม ยะ ไม่ควร กับผู้ไม่มีใจใยดี
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปชมทุ่งดอกซันเวียสีแดงสดใสบานสะพรั่งนะครับที่ดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับและล้อมรอบด้วยภูเขาสุดลูกหูลูกตามองเห็นทิวทัศน์ได้อย่างสวยงามท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิประมาณ
แถวนี้นะจ๊ะนึง
10 องศาเซลเซียสเราลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาตอน ในตอนเที่ยง ไม่ต้องกลัวเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกัน ไม่ต้องมาเทโลเลย โอเคครับอารมณ์ดีหน่อย
ความจงรักภักดีต่อชาตินั้น คือความสำนึกตระหนักในคุณของแผ่นดิน
ขอให้สำนึก
อันเป็นที่เกิดที่อาศัย ซึ่งทำให้บุคคลเกิดความภูมิใจในชาติกำเนิด
กุล
และมุ่งมั่นที่จะธำรงรักษาประเทศชาติไว้ให้เป็นอิสระมั่นคงตลอดไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร